ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas ครับ พื้นที่แห่งการมองโลกผ่านเลนส์ของอนาคต ที่นี่เราไม่ได้แค่เล่าข่าวเศรษฐกิจ แต่เราพยายามจะปลดรหัสกลยุทธ์ของโลก เราไม่ได้แค่คาดการณ์ตลาด แต่เราอยากจะพาคุณผู้ฟังเข้าใจเอ่อจิตวิญญาณของคลื่นการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่กดติดตาม เพื่อให้คุณไม่หลุดออกจากวงโคจรแห่งโอกาสนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งในวงการการเงินดิจิทัลบ้านเรา ก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องภาษีคริปโตเคอเรนซีที่หลายคนจับตาดูอยู่ การงดเว้นภาษีกำไรจากการขายชั่วคราวเนี่ย มันมีความหมายยังไงบ้างเราจะมาดูกันจากข้อมูลที่เรามีครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นประกาศสำคัญนะคะ มาจากกระทรวงการคลังเลย ก็คือเขาตัดสินใจงดเว้นการเก็บภาษี Capital Gains Tax เอ่อจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เลยนะคะ ที่สำคัญคือมีผลย้อนหลังด้วยตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก แต่เน้นว่าเฉพาะการซื้อขายใน Exchange ที่กลตรับรองเท่านั้นนะคะ ซึ่งนโยบายนี้ก็เอ่อสอดคล้องกับทิศทางที่รัฐบาลอยากจะส่งเสริม Digital Economy แล้วก็เป้าหมายใหญ่ที่อยากให้ไทยเป็น Thailand Digital Asset Hub นะคะ
ครับ ชัดเจนครับ งั้นมาขยายความกันต่อ แล้วใครล่ะครับที่จะได้ประโยชน์โดยตรงจากเรื่องนี้บ้าง ดูเหมือนมีหลายกลุ่มเลย
กลุ่มแรกที่เห็นชัดๆ เลยนะคะ ก็คือ นักลงทุนรายย่อยหรือรายบุคคลทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ที่เทรดผ่าน Exchange ที่กลตดูแลอยู่ กลุ่มนี้ก็สบายใจได้เปราะหนึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องภาษี Capital Gains ในช่วงนี้ แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นนะคะ คือผลกระทบต่อตัว Exchange ในไทยเอง ข้อมูลที่เราดูมาเขามองว่ามันเหมือนเป็นแม่เหล็กเลยนะ ที่จะดึงนักเทรดที่อาจจะเคยหนีไปใช้แพลตฟอร์มต่างประเทศ ให้กลับมาใช้บริการในไทยมากขึ้น
อ๋อ ครับครับเข้าใจได้เลย ดึงคนกลับมา แล้วถ้ามองกว้างออกไปอีก นอกจากนักเทรดกับ Exchange ล่ะครับ มีโอกาสอะไรใหม่ๆ ให้ธุรกิจอื่นบ้างไหมครับ จากนโยบายนี้
มีแน่นอนค่ะ เรื่องนี้เอ่อมิติมันกว้างกว่าแค่เรื่องเทรดเยอะเลย ข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันชี้ว่า นี่เป็นการเปิดช่องเปิดโอกาสสำคัญมาก ๆ ให้กับพวกสตาร์ทอัพฟินเทคหรือธุรกิจสายเว็บ ทรี ที่กำลังทำอะไรใหม่ ๆ บนบล็อกเชน อย่างเช่นการทำ tokenization แปลงสินทรัพย์เป็นโทเค็นดิจิตอลหรือการลงทุนแบบใหม่ ๆ ที่ใช้ smart contract อะไรพวกเนี้ยค่ะ เขาก็จะเดินหน้าโปรเจกต์ได้โดยที่เอ่อลดความกังวลเรื่องภาษีกำไรไปได้เยอะในช่วงแรก ๆ นอกจากนั้นนะคะ พวกนักวางแผนการเงินนักบัญชีก็มีช่องทางทำบริการใหม่ ๆ ได้เลย บริการที่ปรึกษาวางแผนภาษีสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ เขามองว่ามันเป็นการสร้างแบบว่า หน้าต่างแห่งโอกาสเชิงกลยุทธ์ขึ้นมาเลยค่ะ
โห คำว่าหน้าต่างแห่งโอกาสนี่น่าสนใจมากครับ แล้วธุรกิจจะใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานี้จริง ๆ จัง ๆ ได้ยังไงบ้างครับ มันคงไม่ใช่แค่เรื่องประหยัดภาษีจากการเทรดอย่างเดียวแน่
แน่นอนค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นเลย การวิเคราะห์ชี้ว่าโอกาสที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่การเทรดเหรียญให้ได้กำไรโดยตรง แต่อยู่ที่การสร้างธุรกิจบนความได้เปรียบที่เกิดขึ้นจากช่วงเวลานี้ ความได้เปรียบทั้งในแง่ข้อมูลและจังหวะเวลา ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ธุรกิจให้ความรู้เฉพาะทางมาก ๆ อาจจะเป็นกลุ่มสอนเทรดแบบพรีเมียม หรือการสร้าง Launchpad ช่วยโปรเจกต์ใหม่ ๆ หรือแพลตฟอร์มที่ใช้คริปโตมาทำ Loyalty Program ดึงดูดลูกค้า หรือแม้แต่ธุรกิจที่ช่วยสนับสนุน Ecosystem เช่น เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลบนบล็อกเชน หรืออาจจะเป็นเครื่องมือช่วยประมาณการภาษีแบบ Real Time ก็ได้ มันคือการใช้จังหวะที่กฎเกณฑ์กำลังเปลี่ยนนี่แหละค่ะ มาสร้างอะไรใหม่ ๆ อย่างสร้างสรรค์
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าหัวใจสำคัญที่สุดคือ การลงมือทำตอนนี้เลย แม้ว่าคนอื่นอาจจะยังลังเลยังรอดูอยู่ แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญจากข้อมูลคือ ต้องไม่ลืมว่าการงดเว้นภาษีนี้ มันมีเวลาจำกัด มันไม่ใช่จะอยู่ตลอดไปนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาทองจริง ๆ ให้ธุรกิจได้สร้างฐานได้ปรับตัว ธุรกิจไหนที่เริ่มก่อน สร้างระบบ สร้างฐานลูกค้า แย่งส่วนแบ่งตลาดได้ก่อน ในขณะที่เอ่อตลาดยังไม่แน่น กฎเกณฑ์ก็ยังอาจจะยังไม่ได้นิ่งมากนัก ก็มีโอกาสสูงมากที่จะกลายเป็นผู้นำเมื่อภาพรวมมันเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นตอนที่กฎมันชัดเป๊ะๆ หรือตอนที่มาตรการยกเว้นภาษีนี้หมดอายุลง มันคือการมองไปข้างหน้าค่ะ วางตำแหน่งตัวเองให้ดี เตรียมพร้อมรับคลื่นลูกต่อไป
ถ้าอย่างนั้นสรุปได้ไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ความหมายที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่แค่การรับรู้ข่าวสารเรื่องภาษีที่ลดลง แต่คือการมองเห็นและฉวยหน้าต่างแห่งโอกาสนี้อย่างมีกลยุทธ์ เพื่อสร้างความได้เปรียบ สร้างธุรกิจที่อาจจะยั่งยืนกว่าในระยะยาว มันคือเรื่องของการเคลื่อนไหวก่อนคนอื่นจริง ๆ
ข้อมูลที่เราสำรวจมาชี้ชัดเลยว่า โอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจจริง ๆ เนี่ย มันมักจะซ่อนอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้ละค่ะ ช่วงที่กฎเกณฑ์กำลังเปลี่ยน หรือที่บางทีเรียกว่าช่องว่างเชิงนโยบายที่คนส่วนใหญ่ยังตามไม่ทัน หรือยังประเมินผลกระทบได้ไม่รอบด้าน ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญนะคะสำหรับทุกคนที่อยู่ในวงการนี้หรือกำลังสนใจ ว่านอกเหนือจากการประหยัดภาษีในระยะสั้นแล้วเนี่ย มันมีโครงสร้างพื้นฐานอะไร มีบริการหรือนวัตกรรมอะไรอีกบ้าง ที่มันมีศักยภาพจะถูกสร้างขึ้นมาได้ ในช่วงเวลาที่หน้าต่างแห่งโอกาสบานนี้มันยังเปิดอยู่